ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากท่อ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดราชบุรี ตั้งอยู่เลขที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด หมู่ หนึ่ง ตำบลปากท่อ อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี มีสกรระดับตำบล ซึ่งเป็นห้องเรียนสีขาว ให้บริการนักศึกษา และประชาชนครอบคลุมพื้นที่ สิบสอง ตำบล แปดสิบห้า หมู่บ้าน มีผู้เรียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ห้าร้อยยี่สิบสอง คน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ห้าร้อยสอง คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวชลินีดาราตำแหน่งครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอปากท่อ มีบุคลากรขับเคลื่อนงานจำนวน สิบเจ็ด คน โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย สกรระดับอำเภอปากท่อได้ดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ควบคู่ไปกับระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีสกรตำบลทั้ง สิบเอ็ด แห่งเป็นห้องเรียนสีขาว มีการดำเนินการในห้องเรียนอย่างเป็นระบบ ตามองค์ประกอบของห้องเรียนสีขาว ตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้านโดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ มาตรการด้านที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน สกรระดับอำเภอปากท่อมีการดำเนินกิจกรรมด้านการป้องกันและเสริมสร้างความตระหนักและปลูกจิตสำนึกไม่ให้ผู้เรียนไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มาตรการด้านที่ สอง ด้านข้อมูลนักเรียนรายบุคคล สกรระดับอำเภอปากท่อได้จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลผ่านระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการสุ่มตรวจปัสสาวะของผู้เรียน มีการรายงานสภาพการใช้สารเสพติด มาตรการด้านที่ สาม ด้านการรักษา สกรระดับอำเภอปากท่อได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้คำปรึกษาช่วยเหลือและติดตามพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ทุกด้าน มาตรการด้านที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวัง สกรระดับอำเภอปากท่อได้มีการป้องปราม และดำเนินการจัดให้มีนักศึกษาแกนนำ เพื่อเฝ้าระวังไม่ให้มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด มาตรการด้านที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ สกรระดับอำเภอปากท่อได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานและกำหนดยุทธศาสตร์ การดำเนินงาน มีแผนการปฏิบัติการและการกำกับติดตามประเมินผลสรุปผลการดำเนินงาน รายงานต้นสังกัด และประสานงานกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบปากท่อโมเดล จุดประสงค์ของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อปลูกฝังคุณธรรม ให้นักศึกษามีภูมิคุ้มกันในการป้องกันปัญหายาเสพติดสื่อลามกอนาจารและปัจจัยเสี่ยงการติดเกม และการทะเลาะวิวาทในสถานศึกษา สอง เพื่อดูแลช่วยเหลือนักศึกษาจากปัญหายาเสพติดสื่อลามกอนาจารและปัจจัยเสี่ยงการติดเกม และการทะเลาะวิวาทในสถานศึกษา การนำรูปแบบปากท่อโมเดลมาใช้ในการดำเนินงาน ซึ่งนำไปสู่แนวคิดรูปแบบ การพัฒนาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบปากท่อโมเดลดังนี้ P Participation การมีส่วนร่วม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากท่อร่วมประชุมวิเคราะห์สภาพปัญหาที่พบ ในศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากท่อได้แก่ ป้องกันปัญหายาเสพติดสื่อลามกอนาจารและปัจจัยเสี่ยงการติดเกม และการทะเลาะวิวาทในสถานศึกษา A Activity คือกิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นกิจกรรมทั้งในและนอกหลักสูตร เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้และมีคุณธรรม เพื่อปลูกฝังป้องกันและสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับนักศึกษาด้วยการเรียนรู้จากการลงมือ และจากการปฏิบัติจริงการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มของนักศึกษา K Knowledge ความรู้สารสนเทศที่นำไปสู่การปฏิบัติเป็นเนื้อหาข้อมูล ซึ่งประกอบด้วย ข้อเท็จจริงความคิดเห็นหลักการรูปแบบกรอบความคิดเกี่ยวกับยาเสพติดและการป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติด T Teamwork คือผู้บริหารคณะครูคณะกรรมการสถานศึกษา และภาคีเครือข่ายทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์และต่อเนื่อง โดยการเรียนรู้เป็นทีม H Happiness คือการจัดกิจกรรมให้นักศึกษามีสุขภาพดีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจ มาจากการที่รู้จัก ใช้ชีวิตรู้จักกินรู้จักนอนชีวิตมีความสุขมีน้ำใจงามสิ่งที่จำเป็นที่สุด ในการที่มนุษย์จะอยู่กับคนอื่น ได้อย่างมีความสุข O Opportunity การจัดกิจกรรมที่สร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับนักศึกษา มีการแนะแนวการประกอบอาชีพ การศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น การจัดกิจกรรมทัศนศึกษาดูงาน เพื่อให้เปิดโลกทัศน์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลการดำเนินการผลสัมฤทธิ์ประโยชน์ที่ได้รับ นักศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากท่อทุกคนปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้รับการดูแลช่วยเหลือส่งเสริม และเข้าร่วมกิจกรรมป้องกันค้นหารักษา และเฝ้าระวังให้ปลอดยาเสพติดอบายมุขสื่อลามกอนาจารและปัจจัยเสี่ยงการติดเกม และการทะเลาะวิวาทในสถานศึกษา ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารมีการบริหารจัดการที่ดีมีการกำกับติดตาม และประเมินผลส่งเสริมการส่วนร่วมในการปฏิบัติงานทุกกิจกรรม ครูให้ความช่วยเหลือและดูแลนักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อนักเรียนและพร้อมที่จะพัฒนานักเรียนในทุกๆด้าน นักเรียนแกนนำทั้งสี่ฝ่ายเข้าใจบทบาทหน้าที่ในภารกิจ และดำเนินงานอย่างจริงจังเพื่อขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้งสี่ด้านของกิจกรรมห้องเรียนสีขาว บทเรียนที่ได้รับ Lesson Learned นักศึกษาได้พัฒนาส่งเสริมคุณลักษณะนิสัย ให้นักศึกษามีคุณธรรม จริยธรรมมากยิ่งขึ้น และปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุขได้พัฒนาห้องเรียนสีขาวที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จของสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข การเผยแพร่การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ เผยแพร่ผลงานผ่านทางเว็บไซต์ Facebook ของสกรระดับอำเภอปากท่อสกรระดับตำบลทั้ง สิบเอ็ด ตำบล ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษากับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่ขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลระดับเงิน หรือระดับทองจำนวน สาม แห่ง ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านไพรสะเดาตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี สอง โรงเรียนบ้านหนองบัว สนิทราชบำรุงตำบลซอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี สาม โรงเรียนบ้านพุกเดชตำบลห้วยยางโทนอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี สี่ โรงเรียนบ้านยางคู่ตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี มีการจัดทำหนังสือราชการขอจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยน เรียนรู้ระหว่างครูกับครูทั้งสี่โรงเรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากท่อ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชรเป็นอย่างสูง